ไอ้
เริ่มเล็ม เนี่ยตรงหัวแหลม ระวังเลนต่ำใช่ไหม
ตัวนี้ก็เป็นการกลึงอะแดปเตอร์นะครับ อันที่สองแล้ว แล้วก็จะไปดูกันต่อที่ส่วนอื่นของ แบบนี้นะครับ ไอ้จอยครับไอ้จอยเล่นเกมครับ นี่ครับไอ้จอย
รอ
เก๊กครับเก๊ก ไอ้เนียวครับเนียว
ตีแขนไง
ตัวนี้ไอ้อ้วนครับอ้วนชูวิทย์ครับชูวิทย์ พอแล้ว
เอาเลยอยากอยู่นานๆอ่ะ
ตัวนี้ครับพี่เป้ครับพี่เป้ เป้เซอร์ <laughs> นี่ไอครับไอคูบัดดี้ CNC ครับเน็ตโด ไอครับไอ
เช็คระบบแล้วก็ปรับ
ตัวนี้ครับเงียนตับครับเงียนตับเงียนตับครับ ตัวนี้ท่านประธานของเรา
ผมก็เงียบเหมือนกันไม่ใช่หรอก
ประธานซิงอยู่ครับประธานบอกว่าซิงอยู่
ผมคนดีผมคนดี
ตัวท่านโกอันครับโกอัน ไอ้หล่อครับหล่อหล่อหล่อ
มาถ่ายวิดีโอ
ตองครับตองครับ
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
นี่ครับคนหล่อคนหล่อครับคนหล่อคนหล่อ
ไม่เกี่ยว
ตอนเล่นเกมเลยนะ
ไม่เป็นไรครับ
กูนะกูด้วย
ใครครับนี่ใคร ชื่ออะไร
ชื่อมัมครับชื่อมัม
โอ้ย
เป็นคนดูแลทั้งหมดเลยครับ
โอ้ยหล่อครับหล่อ
ผู้จัดการ
นี่ครับราชาเกย์ของเราครับ ยังไม่ได้ครับยังไม่คิดไม่ออกว่าจะเอาผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
เดี๋ยวตลกไป
อ้าวมองครับมองมองมองครับมองมองกล้องเลยครับเอ้ย นี่ครับท่านเอ็มครับเยียดเตอร์หล่อครับหล่อ
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก
เฮ้ยเจ๊กเฮ้ยเฮ้ยลืมตาเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยเอ้า
เออ
ใครตัวจันเดียว
เฮ้ยตังตัง นี่ครับคนหล่อที่สุดครับ
13นี่ไหนวะ
นี่ครับจานเดียวครับจานเดียวครับ ถึงหน้าจะโหดแต่ก็
ออกอีก
นิสัยดีครับนิสัยดี
เอาน้ำไม่ฉีดหรอไม่ มันกูเปลี่ยนน็อตตัวใหม่
ตัวนี้แบ็คครับ
ครับ
เนตโดอะไรตังอะไร
เอาไอ้ประแจเบอร์13 40มาแล้ว
ฝั่งนู้นมีประแจเบอร์13ไหม
ตัวนี้ครับ จานป๊อปหน้าหื่นครับทำหน้าหื่นครับ
ป๊อปซาเมล
ป๊อปตาแมวใช่ไหมครับพูดสั้นๆว่า
ซัมแมวนี่แหละ
อ๋อป๊อปตั้มแมวครับโอ้ยไม่ไหวครับ
เฮ้ยมึงเอาปุ่ม safety มึงออกเลยนะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้องต่อนะครับ สภาพภายในห้องก็รกครับ มาเจอคนแรกครับกันครับโอ้โหไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ คนนี้ครับซุ่มเงียบครับ ซุ่มเงียบครับน้ำเย็นครับ กำลัง เขียนแบบอยู่นะครับ นี่ครับเกมครับสายยาเกมท่อร่วมครับ ออกแบบมาไม่ต้องมีการปรับจูนครับ ดูเสื้อซะก่อนมนกรศรีอยุธยาครับนี่ครับนัดอ้วน
กำลังออกแบบสติกเกอร์ครับผม
โอ้ยหล่อครับหล่อ ตอนนี้เมเม่ครับ
ทำไมอยู่กับเขา
เมเม่อ้วนครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
หาฟอนต์อยู่
หาฟอนต์ครับแต่ก่อนหน้านี้เล่นเกมครับ
เลิกเล่นแล้ว
เราจะไปหาผู้อาวุโสของทีมนะครับตอนนี้ผู้อาวุโสที่สุด เจ๊ครับเจ๊ ตอนนี้เจ๊กำลังทำอะไรครับ อ่านไม่ออกครับ นี่ครับคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการ CNC เราไปดูชิ้นงานต่อนะครับ นี่ครับผู้บัดดี้ กำลังจ้องมองชิ้นงานอย่างหน้าตา ตั้งใจครับ
เยอะว่ะ
นี่ครับจำนวน โค้ดที่ขึ้นมานะครับ
งานนี้ไม่ต้องใช้ สมองครับใช้ประสบการณ์อย่างเดียว ในการสแกน
ดูชิ้นงานกันใกล้ๆครับ รูที่3ครับ ใช้เวลานานพอสมควร2ลูกใช้เวลาไป12นาทีนะครับ
ดูเฟดครับดูเฟด เฟดสวยมาก อ๋อเฟดเดี๋ยวเฟดครับเฟดใครตั้งครับ
ปิด 444ครับ
ใครตั้งครับ
ผมแหละเป็นคนตั้งครับนี่ ดูหน้าตาคนตั้งครับ โอ้ย สำหรับชิ้นงานก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ แต่ไงเดี๋ยวเตรียมพบกับการ first run ไม่ใช่ first run ครับ run รอบที่2ครับของ วันที่2ของการ ทดสอบนะครับ